ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้มาพบกับผมเฮียบีบ้าบอลกันอีกแล้วนะกับบทวิเคราะห์บอลเด็ดๆประจำวันที่ 13 เมษายน พ.ศ. 2563 นะครับผมก่อนที่เราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้นะก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากดูตารางบอลโปรโมชั่นต่างและผลบอลสดหรือบทวิเคราะห์บอลเด็ดๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.rakaball.net นะครับผมและสำหรับใครที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจนะผมก็มีเว็บกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือมาแนะนำให้นะครับผมซึ่งตอนนี้นะพวกเขามีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ด้วยนะครับผมเพียงแค่เติมเงิน300 บาทท่านจะรับโบนัสพิเศษทันทีจำนวน100 บาทไปฟรีกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่สนใจนั้นก็สามารถอ่านรายละเอียดและคลิกลิงก์ด้านล่างข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผมซึ่งตอนนี้นะมีโปรแกรมวิเคราะห์บอลคำนวณด้วยระบบ AI ปี 2020 ที่มีความแม่นยำ 90% เนี่ยแจกให้อีกด้วยนะผมและยังแถมสูตรแบคคาร่าไปให้ใช้กันแบบฟรีๆกันเลยทีเดียวนะและอย่าลืมบอกด้วยนะว่ามาจากช่อง Channel YouTube ราคาบอลนะครับผมเพียงแค่เท่านี้ท่านก็ได้รับสิทธิพิเศษมากมายตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวโอเคครับผมงั้นวันนี้เราไปเริ่มฟังบทวิเคราะห์ กันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งฟุตบอลวันนี้นะครับผมเป็นฟุตบอลเบรุตพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะจะมีเตะกันอยู่เพียงแค่คู่เดียวเท่านั้นเองนะครับผมเป็นทางด้านของสลาเวียโมซี่นะจะดวลกับทางด้านของลุคเบสนั่นเองนะครับผมซึ่งคู่นี้นะจะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะฮะเราไปดูสถิติของเขาทั้ง2ทีมกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมสถิติ 5 นัดหลังสุดของด้านเจ้าบ้านนะครับผมเรียกได้ว่าทำฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวมีหลุดแพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมนั่นก็คือ 4 นัดที่แล้วนะฮะซึ่งหลุดแพ้กับทางด้านของ FK สลุกมาด้วยสกอร์3-1 นั่นเองนะผมแต่นัดล่าสุดนะก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะ บาเต้โบริซอฟมาได้ด้วยสกอร์1-0นะและเป็นการเอาชนะมา 3 นัดติดต่อกันแล้วนะซึ่งเรียกได้ว่า 5 นัดหลังสุดของเขาเนี่ยถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวเพราะพวกเขาสามารถเอาชนะมาได้ 4 นัดนะครับผมมีหลุดแพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับส่วนด้านของทีมเยือนนะฮะอย่างทางด้านลุคเบสนะครับผมสถิติ 5 นัดหลังสุดของเขานะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะแต่ว่า 2 นัดหลังสุดเนี่ยมาสะดุดแพ้ไปทั้ง 2 นัดเลยทีเดียวซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะแพ้กับทางด้านของบาเต้โบริซอฟมาด้วยสกอร์1-0นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้นะพวกเขาจะต้องบุกไปเจอทางด้านของสลาเวียโมซี่นะที่เรียกฟอร์มโดยรวมและผลงานที่ผ่านมาของเขาทั้ง2ทีมเนี่ยดูจะเป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างสลาเวียโมซี่เนี่ยที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมเพราะพวกเขา 10 นัดหลังสุดนะไม่แพ้กับใครเลยนะกับเกมในบ้านนะถือว่าเล่นในบ้านได้แข็งแกร่งมากๆเลยทีเดียวนะครับผมทั้ง2ทีมนี้เนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อนนะซึ่งเกมนี้นะผมก็มองว่านะทีมเจ้าบ้านอย่างสลาเวียโมซี่เนี่ยจะต้องสามารถเปิดบ้านคว้าชัยไปได้ง่ายๆอย่างแน่นอนนะครับผมสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะสลาเวียโมซี่เฉือนชนะลุกเบสไปด้วยสกอร์2-1นั่นเองนะครับผมโอเคครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้นะถ้าหากท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามไว้ด้วยนะครับผมขอพูดตอนข้างต้นอีกนิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจนะผมก็มีเว็บกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือมาแนะนำให้นะซึ่ง ตอนนี้นะพวกเขามีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ด้วยนะครับผมเพียงแค่เติมเงิน 300 บาท ท่านจะรับโบนัสพิเศษทันทีจำนวน 100 บาทไปฟรีๆกันเลยทีเดียว และยังไม่หมดแค่นั้นนะพวกท่านยังได้รับสูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลคำนวณด้วยระบบ AI ปี 2020 ที่มีความแม่นยำ 90% เนี่ยแจกให้อีกด้วยนะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถอ่านรายละเอียดและคลิกลิงก์ด้านล่างข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผมตอนสุดท้ายนะก็อย่าลืมบอกด้วยนะว่ามาจากช่อง channel YouTube ราคาบอลนะเพียงแค่เท่านี้ท่านก็จะรับสิทธิพิเศษมากมายตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ